สวัสดีคนเล่น Anime Adventure ทุกคนนะครับ วันนี้ผม TARLO ก็จะมาเอ่อรีวิวแล้วก็showcase ตัวของ Medae นะครับผมไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ เป็นตัวของเป็น caster นะครับ ตัวนี้ มา Medae ไม่แน่ใจนะว่าถูกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมเก็บคิวแล้วก็เอ่อเตรียมของ Evo มาพร้อมแล้ว ตัวละครนี้ครับจะเป็นตัวของตีเวทนะครับ แล้วก็เป็นธาตุของดอกไม้นะ แต่ตอนนี้ที่ผมจะไป Evo ก็เป็น A บวก B บวก แล้วก็ A ลบนะ ดูดีว่าจะได้ยังไงบ้าง ตัวละครนี้ครับจะใช้ตัวของถ้วยของจอกนะครับ สองร้อยห้าสิบ ทุกตัวจะใช้ สองร้อยห้าสิบ หมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีดาว ดาวเหลือง Star Fruit อยู่ สิบสอง สีแดง สาม สีชมพู ห้า สีเขียว สี่ และสีรุ้ง หนึ่ง นะครับ ตัวของ Medae นะครับผมจะตอน Evo แล้วก็จะขึ้นชื่อว่าเป็น Wish the เอ่อ Betrayal นะครับผม จะบวก Attack สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Rune of Breaker นะครับ Rune Breaker อ่ะ Evo ไปเลยครับ จะประมาณนี้ ก็จะมีออร่าขึ้นมานะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะไป showcase ให้ดูเลยแล้วกันว่าตัวละครจะเป็นยังไงนะครับผม เอ่อ บอกไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนผมก็ฟาร์มเงินมาพอประมาณแล้วนะอยู่ประมาณหก ห้าหมื่นหกหมื่นนะ <coughs> ตัวละครของมาเอ่อผมไปหาชื่อมาแล้วว่ามันเรียกว่าไง มันอ่านว่าเมเดียนะครับ ชื่อชื่อในเกมนะ ไม่ชื่อในตัวของการ์ตูนนะ เมเดียนะครับ สามารถวางได้ทั้งแอร์ เอ้ย วางได้แค่ตัวแอร์นะครับผม เป็นตัว heal เท่านั้นนะ และสามารถวางได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขายที่เหลือทิ้งไปก่อน จะได้เสียงจะได้ไม่รบกวน เดี๋ยวเอาตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วกัน ตัวของเมเดียนะครับ ก็จะเริ่มต้นโดยการวางที่แค่ หนึ่งพัน นะครับผม ในเวลร้อย เวลร้อยของผมตอนนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าพันแปด damage ห้าพันแปด ตี หก วิ แล้วก็ระยะ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ไม่มีนิสัยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็น pure ๆเลย ไม่มีกล้าม ไม่มี nimble อะไรทั้งนั้นนะ อัปเกรดขั้นแรกครับ ใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมในการอัปเกรด ก็อัพไปเลยครับจาก ห้าพันแปดร้อย เป็นหมื่นนะ ตัวของเมเดียวงค่อนข้างใหญ่นะในการโจมตีดูสิครับ วงกว้างมากเลยนะ เผลอๆผมว่าแผ่นนี้น่าจะเป็นตัวฮิลที่ดีเลยทีเดียว มาขั้นสองต่อ ขั้นสองใช้เงิน สองพันห้าร้อย ในการอัปเกรดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เป็น สองหมื่นสองพัน นะ ก็อัพไป เวลายังนิ่งนะ แต่พออัปเกรดขั้นนี้ Rain of Light นะครับ จะเป็นท่าใหม่แล้ว ก็ใช้เงินทั้งหมด สามพัน นะครับ ในการอัปเกรด damage สองหมื่นสองพัน เป็น สองหมื่นเก้าพัน และเวลาเป็นจาก หกจุดหก เป็น แปด เลยนะครับผมคือเพิ่มขึ้นมา ระยะก็เพิ่มขึ้นมันด้วย มา อัปเกรดไป อ่า เป็นปล่อยแสงสายฝน อ่ะ Ray of Light ก็ประมาณนี้นะ ตัวก็โอเค วงก็ยังใหญ่เท่าเดิมนะ ไม่ได้ไม่ได้หดลงมา ก็อัพต่อไปครับ ขั้นที่สี่ครับ อัปเกรดใช้เงิน สี่พัน ในการอัปเกรดนะครับ จาก damage สองหมื่นเก้าพัน เป็น สี่หมื่นสี่พัน นะ เวลาก็ยังเท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะ อัพไป ขั้นต่อไปครับ ขั้นที่ห้า ใช้เงินทั้งหมด สี่พันห้าร้อย นะครับ ในการอัปเกรดจาก สี่หมื่นสี่พัน เป็น ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ เวลาลดลงมาแล้วจาก แปด เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับผม ส่วนระยะก็เพิ่มขึ้นนะ อัปเกรดไป พอขั้นนี้ครับ ถ้าเกิดตามหลักตอนที่ยังไม่ อีโว นะ อัปเกรดขั้นนี้จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ อัปเกรดขั้นที่หก อัปเกรดขั้นต่อไปครับ ขั้นที่หกนะ ใช้เงิน ห้าพันห้าร้อย นะครับ ในการอัปเกรด damage จาก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ เป็น เจ็ดหมื่นสามพัน นะ เวลาเท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้นนะครับผม อัพไป นี่ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ก็นี่ขั้นต่อไป Rune Breaker นะครับ ในตอน Evo ก็จะได้ท่านี้มานะครับ ก็ใช้เงินทั้งหมด หกพัน นะครับ ในการอัปเกรดเป็นขั้นที่เจ็ด จาก damage เจ็ดหมื่นสามพัน เป็น แสนสอง นะครับผม อ่ะ อัพไปครับ ระยะเวลาเท่าเดิม แล้วก็ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผม จะเป็นท่ายังไง อะไร ขอดูอีกทีดิ เหมือน summon ตัวเองปะแล้วไปทำ damage เป็น field ทำ damage สองทีนะครับผม ในท่านี้นะ ทำ damage สองที ท่าอื่นจะ ท่าแรกจะตีแค่ครั้งเดียว ท่าที่สองจะตีประมาณสามฮิต ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ จะปีตีสองฮิตนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูอีกที ตึบ แล้วก็ตู้ม อ่ะ เห็นไหม มีตัวเมื่อกี้ตรงนี้โดน โดนตัวหนึ่ง อัปเกรดขั้นต่อไปครับ ขั้นที่แปด ใช้เงินทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ในการอัปเกรด damage จากแสนสองเป็นแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับผม ระยะเวลาลดลงครับ จาก เจ็ดจุดห้า เป็น เจ็ด นะครับผม แล้วก็ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นนะ ถัดไปครับ ขั้นต่อไปครับใช้ เก้าพัน นะครับ ในการอัปเกรดจากแสนหนึ่งเป็นแสนสามนะครับ damage แล้วก็ลดระยะเวลาในการโจมตีลงมาเป็น หกจุดหก นะ ส่วนระยะในการโจมตีก็เพิ่มขึ้นนะครับผมเป็น สี่สิบแปดจุดเก้า น่าจะอัปเกรดขั้นสุดท้ายละ ปุ๊บ อ่ะ โอเค นี่คือขั้นสุดท้าย ผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งสังเกต รู้สึกว่าวงมันใหญ่ขึ้นปะ เดี๋ยวลองวางก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบ วงก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะ ขั้นแรก ขั้นแรกจะเล็กกว่า ขั้นสอง เดี๋ยวขอลอง ขอลองอัปเกรดครับ ขั้นสองใหญ่ขึ้น ขั้นสาม เท่าเดิม เท่าเดิม ท่าที่สองกับท่าที่สามจะวงเท่ากันนะครับผม ส่วนระยะก็บอกได้คำเดียวว่ากว้างมาก อ่ะ เดี๋ยวผมลองขออัปเกรดอีกทีนะ กว้างมาก ดูสิ กว้างแบบกว้างมากๆนะครับ ทุกคน ตีแสนสามนะครับสี่สามสามหมื่นแสนสามหมื่นสองพันอ่ะ ระยะเวลาโจมตีก็คือ หกจุดหก ก็แล้วก็ระยะโจมตี สี่สิบแปดจุดเก้า ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะ เหมือนจะแทบจะ Full เอ โอ อี เลย ถ้าเกิดตีทีอ่ะ แต่ก็โอเค ตัวละครนี้ตีห้าตัว เอ้ยไม่ใช่ วางได้ห้าตัวเนาะ ก็นี่วางอีกทีแล้วกัน เพื่อให้ดู อ่ะ ประมาณนี้ ห้าตัว เดี๋ยวเรามาลอง buff กีฟีดก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ buff กีฟีดนะ ปุ๊บ แล้วก็ buff ไป buff กีฟีดนะครับ damage จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะเพราะว่าเอ่อตัวของ buff มันเปลี่ยนไปเนาะ จากเมื่อกี้ตีเท่าไหร่นะ แสนสามใช่ไหม จะอยู่ที่จะเพิ่มมาเป็นแสนแสนหกนะครับผม สองแสนหก ก็ตีแรงขึ้นพอสมควรนะ เดี๋ยวเรามาลอง buff กันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะ ปุ๊บ buff หนึ่ง buff สอง สี่ สี่น่าจะได้แล้วมั้ง buff buff สอง buff แล้วก็ buff ร้อย ตีครับ damage จะอยู่ที่สามแสนเก้านะครับผม จากแสนสามไปสองแสนสี่ตอนนี้มาเป็นสามแสนเก้าเจ็ดพันนะครับผม damage แรงพอสมควรนะ ถ้าเกิดเอามาแบบวางหลายๆตัวลงอินก็น่าจะลงได้มั้ง เป็นตัวที่ผมว่าน่าใช้ง่ายแล้วมั้ง ตัวตีกว้าง ตีไกล เอ่อ แล้วก็ตีแรงพอประมาณนะ ก็ damage โอเคเลย ประมาณแสนกว่า แสนกว่า สองแสน รีวิวประมาณนี้แล้วกันทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร request มาได้เลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย